สวัสดีค่ะ คุณครูลัดดา หทัยปิติสุข สอนว วิชาหน้าที่พลเมือง เรื่องประชาธิปไตยในชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชน หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องแรกก็คือการมีส่วนร่วมตามระบอบ กระบวนการประชาธิปไตยนะคะ เรามาดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ความหมายของประชาธิปไตยก่อนเลย ประชาธิปไตยมีสองความหมายนะคะ ก็คือความหมายด้านการปกครองและความหมายด้านการดำเนินชีวิต ต่อไปเรามาดูความหมายด้านการปกครองกันก่อนเลยนะคะ ประชาธิปไตยเนี่ยก็หมายถึงการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่นะคะ โดยให้ความสำคัญต่อสิทธิและเสรีภาพของบุคคล นะคะ ตอนนี้มาดูสิทธิหรือสิทธิทุกคนเนี่ยในสังคมว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกัน และสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนด เช่น การซื้อ การขาย การขายสินค้าหรือบริการที่ไม่ผิดกฎหมาย ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์ออกเสียง เลือกตั้ง สิทธิ์ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น และก็การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่น ถ้าเสรีภาพ เดี๋ยวเรามาดูเสรีภาพก็คือทุกคนเนี่ยในสังคม มีเสรีภาพในการทำกิจกรรมต่างๆได้ โดยที่ไม่ไปละเมิดสิทธิ์และเสรีภาพของผู้อื่นนะคะ และไม่ขัดต่อกฎระเบียบและกฎหมายของสังคม ต่อไปมาดูนะคะ ความหมายของด้านการดำเนินชีวิต ประชาธิปไตยก็หมายถึงว่าความเชื่อหรือวิธีการดำเนินชีวิตที่มันมีเป้าหมายเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมนั่นเอง เช่น การแสดงความคิดเห็น และการตัดสินใจ โดยใช้เหตุผล การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เคารพกฎเกณฑ์ของสังคม ร่วมกันนะคะ รับผิดชอบแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม นะ อันนี้บทบาทนะ ตัวอย่างบทบาทหน้าที่ก็หมายถึงสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติในฐานะสมาชิกที่ดีของชุมชน เพื่อไม่ให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชนนะคะ ต่อไปมาดูบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน ตามระบอบประชาธิปไตย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรปฏิบัติ เช่น การปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน การดูแลรักษาสาธารณสมบัติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน การติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชุมชน การอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของชุมชน และสืบทอดให้คงอยู่ต่อไป อันนี้เป็นภาพเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดของชุมชน ซึ่งเป็นหน้าที่ของทุกคนในชุมชนนะคะ ต่อไปมาดู หนึ่งจุดสาม ในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามกระบวนการประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆนี้นะคะ เป็นกระบวนการประชาธิปไตยก็คือ การเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน ทั้งทางด้านร่วมคิดร่วมกันวางแผน และก็ร่วมกิจกรรมในชุมชนด้วยการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุและผล และการรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่น อันนี้เป็นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เห็นไหมคะ ต่อไป สมาชิกทุกคนในชุมชนควรมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามกระบวนการประชาธิปไตย เช่น การออกเสียงเลือกตั้ง ผู้นำชุมชน การเข้าร่วมประชุมเพื่อแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ อันนี้ภาพทางขวามือก็คือการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะคะ ตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับการเข้าไปมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไป มาดูการออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทนออกเสียง การออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทนออกเสียงนี้เป็นลักษณะหนึ่งของการมีส่วนร่วมของสมาชิกในสังคม ประชาธิปไตยที่สมาชิกมีสิทธิ์นะและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหรือตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ต่อไปมาดูตัวอย่างการออกเสียงโดยตรงนะคะ การออกเสียงโดยตรงในชั้นเรียนนะคะ เช่น การเลือกหัวหน้าห้องเรียน การลงมติเห็นชอบ หรือการดำเนินกิจกรรมต่างๆของห้องเรียน เช่น วิธีการจัดกิจกรรมเวรทำความสะอาด อันนี้คือการออกเสียงโดยตรงนะคะ ต่อไปการออกเสียงโดยตรงในโรงเรียนบ้าง เช่น การเลือกประธานนักเรียน ใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นการออกเสียงโดยตรงในชุมชน เช่น การเลือกผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาเทศบาล การแสดงความคิดเห็นในการประชุมของชุมชนเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆในชุมชน นักเรียนเห็นไหมคะ ห้องเรียนนี้เป็นการออกเสียงโดยตรงในชั้นเรียน ต่อไปมาดูในการเลือกตัวแทนออกเสียงกันนะคะ การเลือกตัวแทนออกเสียง เนื่องจากจำนวนสมาชิกในชุมชนเนี่ยมีจำนวนมาก การที่ประชุมนะพร้อมกันเพื่อตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งทำได้ยาก จึงต้องมีการเลือกตัวแทนให้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง และก็ตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แทนตนเอง ตัวแทนในที่นี้ก็คือได้รับการเลือกมาจากเสียงส่วนใหญ่ ที่เห็นว่าบุคคลนั้นเหมาะสมที่จะทำหน้าที่ และเป็นตัวแทนออกเสียงแทนตนเองนะคะ อันนี้คือคือการเลือก ตัวแทนออกเสียง นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ ตัวอย่างการเลือกตัวแทนออกเสียงนะคะ การเลือกตัวแทนออกเสียงในชั้นเรียนก่อนเลยนะคะ เช่น การเลือกสมาชิกในกลุ่มนะเป็นตัวแทนนะคะ ประชุมหารือกันนะการทำกิจกรรมต่างๆภายในชั้นเรียนแล้วก็ร่วมกันนะเป็นตัวแทนกับสมาชิกกลุ่มอื่น ต่อไปการเลือกตัวแทนออกเสียงในโรงเรียน เช่น การเลือกตัวแทนในชั้นเรียน เพื่อตัดสินใจในกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนแทนสมาชิกในชั้นเรียน ต่อไปเป็นการเลือกตัวแทนออกเสียงในชุมชนบ้าง เช่น การเลือกตัวแทนในชุมชน เป็นคณะกรรมการของหมู่บ้าน เพื่อเลือกประธานหมู่บ้าน ให้เป็นผู้นำในการบริหารกิจการต่างๆในหมู่บ้านนั่นเอง ต่อไปมาดูวิธี การเลือกตัวแทนอย่างถูกต้องและเหมาะสม นะคะ วิธีการเลือกตัวแทนมาดูนะคะ การเลือกบุคคลเพื่อให้เข้าไปเป็นตัวแทนในการตัดสินใจ เรื่องราวต่างๆแทนสมาชิก ควรเลือกบุคคลที่มีลักษณะดังนี้ อันแรกก็คือคนที่มีความรู้ความสามารถใช่ไหมคะ อันที่สองต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต อันที่สามเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ อันที่สี่เป็นคนที่มีความเสียสละและอดทน และอันสุดท้ายก็คือ เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีเหตุและผล นะคะ อันนี้ต่อไป มาดูความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรง กับการเลือกตัวแทนออกเสียงนะคะ เรามาดูการออกเสียงโดยตรงซิว่ามันแตกต่างจากการเลือกตัวแทนออกเสียงดังนี้ หนึ่งนะมาดูการออกเสียงโดยตรงก่อน การตัดสินใจ อยู่บนพื้นฐานความคิดเห็นของตนเอง อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองก็คือทุกคนมีบทบาทในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ด้วยตนเอง ข้อที่สามก็คือใช้ได้ดีกับชุมชนขนาดเล็กที่มีคนไม่มากนัก ข้อที่สี่ทุกคนต้อง รับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตนเอง สี่ข้อนี้เป็นการออกเสียงโดยตรง ต่อไปมาดูการเลือกตัวแทนออกเสียงที่ว่ามันมีต่างความแตกต่างกันตรงไหนนะคะ ข้อแรกเป็นการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานความคิดเห็นของตัวแทนนะลูก ข้อที่สองคือตัวแทนเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องต่างๆแทนเรา ข้อที่สามคือใช้ได้ดีกับชุมชนขนาดใหญ่ที่มีคนจำนวนมาก ข้อที่สี่ก็คือตัวแทนรักษาดูแลผลประโยชน์นะของสมาชิกในสังคม ดังนั้นถ้าตัวแทนที่เราเลือกเนี่ยเป็นคนไม่ดีผลประโยชน์ของส่วนรวมจะเสียหายนะคะ อันนี้ต่อไปถ้านักเรียนคนใดมีข้อสงสัยนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยทุกคนไปดูคลิปทบทวนอีกครั้งนะ มีปัญหาไม่เข้าใจสามารถแจ้งผ่านรายกลุ่มและสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ